เขาไม่ได้นะ
มาฝรั่งที่เขาบอกขอทิชชู่เองต้องให้เขาด่วนนะ
กูว่าแล้วหรอไอ้ชูเหี้ย
รู้เก่ง
เรื่องนี้กูรู้
พี่เหม่งทะลึ่ง
โอ้ย
เออพี่แหม่งทะลึ่ง
มีหลายเว็บ
ไม่มี ถึงจะมีหลายเว็บแต่ก็ใช้ไม่ได้นะ
ฮะ ฮะ
ใช่ไหม
อะไร
ตัวมีหลายเว็บเหรอ ตัว
อะไร
มีหลายเว็บใช่ไหมตัว
ฮะ
มีหลายเว็บเขาเห็นอยู่
ดูดู ดอกมาแห้งเลยเหี้ย
โบ๊ทโบ๊ทเองไปนะเองเองไปร้านค้าเหรอ
อ่า
ฝากซื้อน้ำเขียวด้วยดิ
ตัวไปไหนวะเขาจะเข้าบ้านแล้วนะ
ไป
รถมึงก็มา
มึงมารถใหญ่ บ้า
กูขี้เกียจถอยน้องมันได้
ยังกูไอ้บนต้อง
เอารถเขาไหมโฟวินเดี๋ยวลากให้
ไม่ต้องมันไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อไอ้เหี้ย มึงเข้าใจคำว่า
ขับเคลื่อนสองตีน
เออมันขับล้อหน้าก่อนมันล้อหลังก็ตาม
ไม่ติดขับเคลื่อนสอง
เดี๋ยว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  รถไอตัวขับเคลื่อนล้อหลัง
ล้อหลังเหรอ
เออ
คือล้อหลัง
หน้า
แล้วไอตัวขับเคลื่อนล้อหลัง
หน้า
สี่คูณสองขับเคลื่อนล้อหลัง
มันมันมันไม่ได้เขียนว่าสี่คูณสองนะ มันสี่คูณสองตรงไหน
ก็มันขับเคลื่อนสองล้อไง
มั่วเหรอ
เนี่ย เขาถ่ายคลิปลง YouTube อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวถามคนใน YouTube ก็ได้
เออ
ผู้ชมครับ รถโฟร์วีนี่มันขับเคลื่อนสองตีนหรือว่าสี่ล้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
ฮะ
ถามว่าอะไรนะ ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
รถโฟร์วีคันนี้มันขับเคลื่อนสองตีนหรือว่าสี่ล้อครับช่วยช่วยบอกผมที
คัน คันนี้มันคันนี้มันไม่ได้ขับขับมันคันนี้มันไม่ได้โฟวิน
ไม่ใช่โฟร์วินจริง
ไฮแลนเดอร์
หรือว่ามันขับเคลื่อนตีนเดียว
ไฮแลนเดอร์
มันคือไฮแลนเดอร์ขับสองยกสูง
อืมใช่ขับสอง
ขับสองตีน
ล้อไหนเออสองตีนใช่ สองตีนก็มีแบบประสบการณ์ท่ายาก
มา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 แทงโชว์หน่อย
ตัวเล่นท่ายากเขาไหม
เหรอ
เอ้ย
นะ
นาทีขยมต่อ
<laughs> เนี่ยกูต้องตัดคลิปออกอีกแล้วเนี่ย <laughs>
แต่เล่นท่ายากหรือว่า เดี๋ยว แต่มึงเรียนแล้วตั้งแต่ดูตรง
อะไร
เนี่ย
แต่เด็กฉันไหน
ไม่หมายถึงมึงอาจจะเล่นออกกำลังกาย
ได้
จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลง
มึงยืดเส้นยืดสายมึงกินอะไรของมึง
ลูกขาว ลูกขาว
อะไร
ขาวขาว
ขาวอยู่ฝั่งนู้นขาวอยู่ฝั่งนู้น
ไป
ครับ
ก่อนอื่นเราจะมีแป้งครับผู้ชม แป้งมาสองหลังก็ได้
คิดทบทวนอยู่ทุกคืนวัน ว่าเธอน่ารักจริง
โอ้ ไม่เป็นไรแป้งเขาไม่แป้งเราใช่ไหมเถอะ
ซื้อคืนให้ด้วยนะ
ไปครับต้องดูครับ เวลาเปิดก็เปิดเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
ไป
เปิดที่สามรอบนะครับ โอเคเปิดแล้วครับ
นี่ อ่ะ
ต่อไปก็เดินตามสไตล์ครับ ยิงแดงก่อนนะครับ แดงเราก็ยิงทุกสี
แล้วแล้วแดงนี่ไม่ใช่ลูกสีเหรอ
โอ้ยไม่เสียงดัง
<laughs> เอา อืม
ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย
กลับแล้วเหรอ
โอ้รีบกลับเลย
ไม่ต้องรีบกลับหรอก
ไปกลับ เพื่อนก่อน เดี๋ยวว่ามันจะเหงา
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับพร้อมเขา
เขาจะกลับแล้วนี่ มึงกลับแล้วใครอยู่ไก่โบ๊ท ยิงว่าวนี้โดนสองแต้มครับ
<laughs>
ตัวเขาก่อนนะ
อย่าพึ่ง เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นอะไร เป็นมุกเหรอ
ฝน
ชมพูต่อเลยนี่
เหยียบตีน
เอ๊ะ เขาต้องซื้อเนี่ยที่ชาร์จไอโฟนอ่ะ
ฮะ
พาไปซื้อหน่อย
เลย
ชาร์จไอโฟนเหรอ
ฮะ
ไม่ไม่บอลเราก็หนึ่งเอาไป
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ขอบคุณครับ